สวัสดีครับ รายการคลินิกพืช by พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับ โดยผมครับแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ที่สารกำจัดวัชพืชนะครับ วันนี้ขอบที่เรายกขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของ มันสำปะหลังนะครับ สารกำจัดวัชพืชในมันสำปะหลังนะครับ ก็จะมีความแตกต่างจาก พืชไร่โดยเฉพาะอ้อยและข้าวโพดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าจะมีในส่วนของยาฆ่าหญ้าที่เป็นยาใบแคบ โดยเฉพาะสามารถฉีดทับมันได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มในส่วนของยาคุมก่อน ยาคุมนะครับ ปกติที่เราใช้กันนะครับ ก็จะมีอยู่ 3-4 ตัวนะครับ ก็คือประมาณนี้ตัวแรกก็คือสารอะเซโทคอร์นะครับ ท่านก็เคยใช้กันอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ก็จะเน้นการคุมที่เป็นลักษณะคุมก่อนปักท่อนมันก็ได้ หรือว่าจะปักท่อนมันก่อนแล้วฉีดคุมก็ได้ แต่วัชพืชต้องยังไม่งอก เช่นเดียวกับสารเพนดิเมทาลินหรือยาเหลืองนะครับ สามารถใช้ได้ จะใช้เฉพาะยาเหลืองก็ได้ บางคนก็จะเอาอะเซโทคอร์มาบวกกับยาเหลืองตัวเพนดิเมทาลินนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มีการใช้กันนะครับ คือสารไดยูรอนนะครับ สารไดยูรอนเนี่ยนะครับสามารถคุมได้แล้วก็ฆ่าลูกเบี้ยได้ แต่ต้องใช้ในกรณีที่ดินมีความชื้นนะครับ ก็คือมีลูกเบี้ยขึ้นแล้วก็จะสามารถเก็บได้ด้วย ข้อดีของเขาก็คือทั้งคุมและทั้งฆ่านะครับในลูกหญ้าเล็กๆได้เลยนะครับ แต่การฉีดก็ต้องมันยังไม่แตกตาออกมานะครับ ซึ่งจะถ้าแตกตาแล้วอาจจะมีผลกระทบต่อ ยอดมันหรือตามันที่แตกออกมาใหม่ๆได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังการใช้นิดนึง แล้วก็ข้อเสียข้อจำกัดอีกอันนึงก็คือนะครับ พื้นที่ที่มีลักษณะตกท้องช้างนะครับ หรือ พื้นที่ไม่สม่ำเสมอ ตรงพื้นที่ลุ่มสารไดยูรอนอาจจะไหลไปกองอยู่ตรงนั้นได้นะครับ หลังจากที่ผ่านฤดูฝนเยอะๆนะครับ อาจจะทำให้ ต้นมันหรือท่อนมันตรงแนวนั้นนะครับ ที่ถูกน้ำขังเนี่ยถูกย่อยแล้วก็หัวจะเล็กหรืออาจต้นอาจจะถูกย่อยตายได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังอีกนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าก็ใช้ได้ดีนะครับ ส่วนยาคุมเสร็จแล้วเราจะมียาฆ่า2ประเภทนะครับ ยาฆ่าประเภทที่ไม่เลือกทำลายแล้วก็เลือกทำลาย เอาไม่เลือกทำลายก่อน แต่ก่อนนี้นะครับยาฆ่าหญ้าในมันสำปะหลังเนี่ยเราจะใช้กันอยู่ 2 อย่างก็คือไกลโคเซตและก็พาราควอตนะครับ ปัจจุบันพาราควอตมาถูกแบนไปแล้ว เราก็จะใช้เป็นตัวสารกูโฟฟิเนตนะครับกูโฟฟิเนตลักษณะการใช้เหมือนกับพาราควอตเลย แต่ข้อดีที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือฉีดโดนตัวท่อนมันได้นะครับต้นนี้เขาเรียกท่อนไม่ผุหรือท่อนไม่ขาดนะครับ ไม่แสดง ความอันตรายต่อท่อนมันนะครับ แต่อย่างไรก็ต้องฉีดไม่ทับยอดนะครับ ไล่ล่องนะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปใต้ทรงพุ่มนะครับ การตายของเขาก็จะประมาณวันที่2ขึ้นไปนะครับ จนถึง5วันก็จะแสดงอาการไหม้ชัดเจนตายได้ทุกหญ้าเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่แล้วจะฉีดช่วงมันเล็กๆหน่อยนะครับ ส่วน มันที่เริ่มจะมีการลงหัวแล้วนะครับก็ยังมีการใช้อยู่นะครับอีกสารหนึ่งนะครับก็คือไกลโคเซตนะครับไกลโคเซตก็ยังมีความนิยมนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับก็ยังมีข้อมูลรายงานว่ามีผลกระทบต่อหัวมันนะครับตรงนี้ก็อัตราการใช้ก็อาจจะ ลดลงสักเล็กน้อยนะครับในช่วงที่เริ่มลงหัวนะครับโอเคแต่ในส่วนของยากำจัดวัชพืชนะครับในมันสำปะหลังเนี่ยข้อดีของเขาคือมันเป็นใบกว้างแทบจะเรียกว่า ถ้าไม่นับถั่วไม่นับงานะครับก็ถือว่าเป็นพืชไร่ที่สามารถใช้ยาสารกำจัดวัชพืชประเภทใบแคบได้นะครับที่เรารู้จักกันดีเลยนะครับพวกนี้นะครับคือเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับเป็นสารควิลาโซฟอปพีเทพูราริวนะครับ ตัวนี้นะครับมีการใช้มานานแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่คล้ายๆกันชื่อคล้ายๆกันก็คือตัวนี้ก็คือควิลาโซฟอปพีเอทิลนะครับตัวนี้ราคาก็อาจจะย่อมลงมาอีกนิดนึงนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนานแล้วนะครับ ฟูอาซิฟอปพีบิวทิลนะครับตัวนี้ก็ใช้กันนะครับแล้วก็ระยะหลังๆก็จะมีตระกูลฟอบอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ โพพาควิซาฟอบนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีความนิยมมากขึ้นก็คือตัวคลีโทริมนะครับพวกนี้จะแตกต่างกันยังไงมีความรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับ3ตัวนี้ปกติแล้วฉีดไปปุ๊บอาจจะมีการไหม้ได้ถ้าเกิดวันนั้นแดดแรงๆนะครับจะเห็นเลยว่า เริ่มแดงให้เห็นเลยนะครับแต่ถ้าโดนไม่ดีหมายถึงว่าโดนเพียงปลายๆอาจจะตายได้ไม่ดีพอนะครับต้องฉีดให้โชคนิดนึงส่วน2ตัวหลังตัวนี้นะครับโพฟาพิโซฟอฟกับตัวคีโทดิมเนี่ยลักษณะการตายเนี่ยจะออกเหมือนยาดูดซึมนิดนึงนะครับฉีดไปแล้วเนี่ยโดนเพียงแค่ปลายใบเนี่ยนะครับหรือปลายยอดเนี่ยมันจะสามารถตายถึงรากได้แต่จะช้ากว่าพวกนี้นะครับแต่การตายจะชัวร์กว่าแล้วก็ทำให้ราคาของเขาก็จะสูงกว่าพวก3ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังจะมียาอื่นๆนะครับประเภททั้ง 2CD เองหรือว่าจะเป็นตัว MCPA นะครับพวกนี้ก็กำจัดใบกว้างแต่ก็เน้นการฉีดผสมกับพวกกลุ่มไกลโฟเซตหรือก็จะเป็นพวกกลูโฟฟิเนตนะครับในการไล่ล่องแต่ต้องดูตัวที่มีกลิ่นน้อยๆนะครับเพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ย เรียกว่ามี จะแสดงอาการ กับพวก 2CD เนี่ยได้ไวนะครับก็ต้องพยายามเลือกตัวที่มีกลิ่นน้อยๆแล้วก็ฉีดมันที่มีอายุเยอะขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ล้วงใต้สมพุ่มได้นะครับ โอเคนะครับสารกำจัดวัชพืชนะครับในส่วนของมันสำปะหลังก็จะมีประมาณนี้ยาคุมยาฆ่านะครับแบบ ไม่เลือกทำลายแล้วก็แบบเลือกทำลายเฉพาะใบแคบนะครับแล้วก็จะมีตัวเก็บใบกว้างนะครับโอเคนะครับท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยอยู่สำหรับการใช้สารกำจัดวัชพืชในส่วนของมันสำปะหลังนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจ พีเอ็น เกษตร 2018 ได้นะครับโดยผมก็จะดำเนิน การตอบให้นะครับทุกปัญหาในการที่เลือกใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับและยังมีปัจจุบันยังมีสารกำจัดวัชพืชในมันสำปะหลังนะครับที่เริ่มขึ้นทะเบียนเข้ามานะครับก็ยังมีเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะนำมาเสนอกับ ลูกเพจนะครับหรือว่าท่านเกษตรกรท่านใดที่ปลูกมันสำปะหลังด้วยนะครับ โอเคนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็กดถูกใจนะครับให้ด้วยแล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็สามารถแชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยนะครับขอบคุณครับวันนี้คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพจพีเอ็นเกษตรและผมแท็กซี่ครับสวัสดีครับ